คู่ปิดท้ายครับสำหรับเด็ดมวยเดือดประจำค่ำคืนนี้ครับ ดูดีๆครับรุนแรงลูกกันลูกบล็อกลูกไล่แขน ก็ครูมวยคนไทยแล้วครับไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับ
ขยับไปจะเอาคืนเลยครับเบคแฮมโอ้โห
เอาครับ แม่ปัดข่าวดูเหมือนจะ มั่นใจตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่าครับดูจะหลวมๆย่ามใจยังไงไม่ทราบครับ คู่ต่อสู้ต่ำครับ เผลอไม่ได้ครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยนะครับ นี่ครับสลับการเป็นมวยซ้ายเลยครับทางด้านของเบคแฮม
จะกระโดดเตะนะครับไปสักครู่อ้าวเจอหมัดขวาอีกแล้ว
เป็นมวยขวาอีกแล้วครับ แม่ปัดข่าวชักงงครับ
ขยับเข้าไปหาครับวางแข้งขวาครับเบคแฮม จังหวะก้าวเข้ามาต่อยลุยเข้ามาต่อยนี้เบคแฮมต้องระวังให้ดีโอ้โหกระโดดต่อยครับ มาหลากหลายรูปแบบเลยครับ
ภาษาไทยชัดเจนครับคิดโสระพีโอ้ยนี่ครับหลุดเตะเข้าเยอะ
แม่เริ่มจะโมโหแล้วครับ
ดูจังหวะของเบคแฮมนะครับ
แข้งขวา เปลี่ยนเป็นมวยซ้ายนะครับวางแข้งซ้ายโอ้โหซ้ายทีขวาที โอ้ยระวังครับแม่เจอหมัดของปาสคาลครับ
เอาครับโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับ
กระโดดต่อยครับซูเปอร์แมนพัน ได้หมัดหนึ่งนี่ดูเหมือนว่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วครับ
ดูจังหวะถอยตั้งรับของเบคแฮมให้ดีครับ ดึงตรงนะครับ ถอยแบบพร้อมที่จะสาดนะครับ
ดูครับไล่แขนรัดแขนครับ เสียงคริสโซรพินก็บอกให้เดินเลยครับ
เจอกับเบคแฮมนี่ชกยากครับดูครับดึงนี่ครับสองการนี่ครับเตะโอ้ย
โอ้โห ดูครับกระเด็นกระดอนเป็นลูกชิ้นปลาเลยครับตอนนี้
หลอกจะขยับออกหมัดที่ไหนได้แข้งมาครับ อาจจะไม่บูล้างผานแบบใส่กันยับนะครับแต่ว่านี่ครับจังหวะฝีมือของเบคแฮมใช่ไหม
โอ้ย
พร้อมที่จะรุกนะครับ ปัดข่าวก็สู้ดีเหลือเกินครับ แต่เหมือนจะคุมอารมณ์ไม่ได้ครับปัดข่าวอย่างว่าครับดูครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับแข้ง นี่ครับยั่วและศาสตร์ยั่วและศาสตร์ครับแย่แล้วถีบครับ ขู่เลยนะครับ โดนหมัดซ้ายเหมือนกัน
ก็ต่อยสบายขึ้นเลยครับเบคแฮมแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับแม่ตอนนี้ครับพยายามจะลุ้นเอาหมัดนะครับ ปาสคาล
แม่น่าจะเป็นไฟที่ปัดข่าวเจ็บตัวนะครับไฟนี้ นี่ครับเงินนะครับครับเบคแฮมเริ่มจะขยับโชว์บ้างครับครับ โอ้ยต้องชมปัสข่าวครับ
จิตใจนักสู้เต็มร้อยเลยครับปาสคายัสเควิชจากฝรั่งเศส
ครับ แต่ว่าวันนี้เจอโจทย์ยากหน่อยครับเบคแฮม2กาดครับแล้วมาเบคแฮมนะครับดูครับแล้วดูช็อตไหนที่แตกครับ ถีบเข้าหน้าอกครับ โอ้โหขวาวางครับ นี่ครับคุณมารุตครับ
งัดเชะ ชัยชนะเป็นของเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทครับเอาชนะคะแนนปาสคายัสเควิชไปแบบสุดมัน